สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชม สวพเก้าหนึ่งโอย ตายละขอกลับกล้องหน่อย คุณผู้ชม คุณผู้ชมสัญญาณมันไม่น่าจะดีอ่ะ เออคุณผู้ชมนะคะอ่ะนี่ล่ะ โอ้ ค่ะ นี่นี่ โอ้ยคุณผู้ชม อันนี้เป็นทางด้านของจากแยกนรารมย์นะคะ ที่จะมุ่งหน้ามาทางแยกศาลาแดงนะคะ ที่เห็นโล่งๆหนึ่งเลนนี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่มีการ กั้นไว้นะคะเผื่อเหตุการณ์ฉุกเฉินนะ ให้รถพยาบาลหรือว่ารถทางเจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถที่จะแบบว่า สวัสดีท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ คุณ นินินทารีหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ จริงก็ ก็เพิ่งเห็นนะ จุดนั้นอะเมื่อสักครู่นี้เนาะโอ้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะอ่ะ ในภาพค่ะ คุณผู้ชมเป็นทางฝั่งของจากแยกนรารมย์ที่จะมาทางแยกศาลาแดงนะคะ ทางเจ้าหน้าที่มีการ กันไว้ หนึ่งเลนนะคะ เพื่อที่จะให้รถพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนะเผื่อเกิดเหตุการณ์แบบคนเป็นลมหรืออะไรแบบนี้เนาะนะคะ แต่ว่าฝั่งกลับกันนะคะ ไม่ไม่ได้ปิดนะ ฝั่งกลับกันก็ได้เต็มเต็มถนนเลยนะคะ เต็มทุกช่องทางเลยโอ้โหแต่ฝั่งนี้เนี่ยเขา ถึงใจจริงๆนะคะคึกคักมากนะคะ ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยต่างชาติโอ้โหเมื่อกี้เราไปที่สยามกันมาก็จะดูแบบว่าใสๆน่ารักน่ารักเนอะโอ้ยแต่พอมาสีลมโอ้ สวัสดีคุณ เอ เอ วาย สวัสดีคุณ เอ เอ วาย ค่ะ สวัสดีค่ะ ตำรวจไม่น้อยนะ ไม่น้อยนะ คุณ เอฟ อี ไม่น้อยนะ หลังอันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ประจำตามจุดต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้น้อยนะ นะคะ แล้วก็ จะบอกนิดนึงนะว่า เอ่อ ท่านที่ใช้บริการของรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ หรือว่า เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินนะ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้เลยนะคะ อย่างถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ที เนี่ยนะคะ ใครใส่ส่งไลน์มาหยุดก่อนนะ ถ้าเป็น เอ็ม อาร์ ที ใต้ดินเนี่ยนะคะ ก็จะ มาที่สถานีสีลมได้เลยเนาะนะคะ หรือว่าถ้าเป็น บี ที เอส ก็จะเป็นที่สถานีศาลาแดงนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะ คุณผู้ชมถ้าแบบว่าเป็นสุภาพสตรีนะ นะคะหรือสุภาพบุรุษหรือว่าใครก็แล้วแต่นั่นแหละนะคะ ในเรื่องของแบบว่าทรัพย์สินนะ หรือว่าการทำอนาจารนะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ก็ โดนไปทีหนึ่งเหมือนกัน เออนะ ก็ระมัดระวังกันนะคะ สวัสดีคุณสาธิตที่เข้ามาติดตามนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วเอ่ย ไม่แน่ใจว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว ตรงจุดนี้สัญญาณน่าจะได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูอีก อีกจุดหนึ่งแล้วกันเนาะ โอ้ my god อ่า มุมนี้มุม เอ่อ ดูจากในภาพแล้วเนี่ย คุณผู้ชม ตรง บนพื้นถนน ด้านตรงด้านหน้าเนี่ย ในภาพเนี่ยนะคะ จะบอกว่า คนลงไปปะปนกับถนนรถแล้วนะ โอ้ อลังการงานสร้างเอาจริง คือสีลมนี่ต้องยกให้เขาเลยนะคะ ในเรื่องของ การจัดเต็ม ขอซูมหน่อยสิ โอ้ อ๋อรังสิตฝนตกเหรอคะ อ๋อค่ะ ที่ที่สีลมไม่ตกนะ ยังไม่ตกนะ สวัสดีคุณจงสีพงสีผง <laughs> โอ้โอ้โอ้นี่ก็ดวลกันเขาดวลกัน นี่เขาดวลกัน โอ้ ดวลกันจ้ะ โอ้ นี่เราได้เห็นเทคโนโลยีของปืนฉีดน้ำนะคุณผู้ชม นี่ดูดิ ดูดิ โอ้ปืนฉีดน้ำเขาแบบ โอ้มันมันจะมีเมนูตามแบบฉบับของสงกรานต์นะคะ เมนูตามแบบฉบับสงกรานต์โอ้นี่ดูดูดิเขาดวลเขาดวลกัน เมื่อสักครู่นี้ไปกินในนี่มาแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวไข่เจียวค่ะ ว่าแหละเทศกาลเนาะ คุณสนายอ๋อ ร้านข้าวใช่ไหมคะวันละสี่ล้านโอ้ยจริงเหรอสี่ร้านหรือสี่ล้านคะ ใช่ค่ะ คุณ เค เอ เอ็น เอ็น อันนี้สถานีสีลม สีลมกระเจ้า เจ้าหน้าที่เนี่ยมีตลอดนะคะ เขาก็จะอยู่ ตรงฝั่งของเอ่อช่วงเขาเรียกอะไร โอ้ยตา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 ย ดอนเมืองก็ตกเหรอคะ คุณ จี เอ พี ถ้าถ้าสัญญาณไม่ค่อยไม่ค่อยดีขออภัยด้วยนะคะคุณผู้ชม ต่างชาติเยอะกว่าคน ใช่ค่ะ คุณไพฑูรย์สวัสดีค่ะ คุณไพฑูรย์บอกว่าคนเยอะมากๆ ต้องระวังสุขภาพด้วยนะคะ โอเค ชัดเจนใช่ไหมคะ คุณจำรัดสวัสดีค่ะ จะบอกว่า นอกเหนือจากสุขภาพแล้ว ใครที่จะแบบมาเล่นน้ำสงกรานต์นะ ก็ต้องเช็คสุขภาพตัวเองแล้วใช่ไหม ระมัดระวังด้วยนะ อย่าแบบใส่หรือว่าพกทรัพย์สินมีค่าติดตัวมาเยอะนะ นะคะ เอาเท่าที่จำเป็นนะ นะคะ แล้วก็เนี่ย